เอาละครับ สวัสดีฮะ อยู่กับผม NcKalos นะครับ ในเกม
商談 で赴いた土地の 名湯に 浸かるのが
The Eminence in Shadow Master of Gardent นะครับ
近頃の私にとってのささやかな楽しみです。
โอเคเรามาอยู่กับตัวละครในส่วนของเอ่อ Mundane man นะฮะ
ぜひ 主様もご案内いたしたく。
อ่านผิดขออภัยนะครับผม ก็คือเป็นซิดที่ปลอมตัวเป็นจิมินะนั่นเองนะฮะ ก็เนื่องจากว่าเป็นตัวละครซิดคางเงโน่นะฮะ จึงไม่มีเอ่อตัว
この強い日差し、
ภาพโปรไฟล์
太陽の主様の偉大さに嫉妬して燃え盛っているのでございましょう。
ให้ได้เห็นกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ จีบไม่ได้นั่นเองนะฮะ แหมจีบตัวเองได้นี่ก็คงแปลกๆนะครับผม
日の光が強いほど
โอเคเพราะงั้นผมก็เลยเอาเป็นภาพแบบนี้ให้ให้เห็นกันเลยนะครับ
影も深くなるというもの。
หน้าตาก็จะโทรมๆอย่างนี้นะฮะ โอเค ไปไปดูตัวตัวในส่วนของข้อมูลของเขากันดีกว่านะครับ โอเคครับผม ก็มูเนนมูอ่า Mundane man นะฮะ Mundane man นะ เออ มันอ่านว่ามัน Mundane man ใช่ไหม เออ ก็เป็นก็คือเป็นตัวละครซิดนะครับซิดคางเงโน่นะฮะ โจมตีสีเขียวนะฮะ อ่า เป็นโจมตีสีเขียวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ skill ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกนะครับก็คือ time of time to reveal นะฮะ มันอ่านว่า reveal หรือ review น่าจะอ่านว่า review นะ re re reveal นะ reveal เพราะว่ามันคำนี้มันอ่ะมัน V E A L นะฮะ veal อ่านผิดก็ขออภัยนะฮะ ก็ time to reveal นะฮะ ก็คือ เอ่อทำการ cancel นะครับ slow effect นะฮะ นี่ cancel slow effect ก็คือถ้าเกิดว่าเราโดนเอ่อ skill slow เข้าไปนะฮะ ก็ทำการ cancel เอ่อในส่วนของ skill slow นะครับ อ่า แล้วก็ทำการเพิ่ม damage นะครับ ในการสร้างความเสียหายนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นาน ยี่สิบ วินาที แล้วก็สร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ กับศัตรูหนึ่งตัวนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรก็มี cancel นะฮะ ในส่วนของ slow effect นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ น่าจะน่าใช้พอสมควรนะฮะ อันนี้เป็น ยู เอ skill นะครับ เป็นตัวเวลาเรากดไม้ตายนะฮะ ต่อมาเป็นเอ่อ sneezing blow นะฮะ ก็คือทำการสร้างความเสียหายนะครับ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะฮะ all enemy นะครับผม แล้วก็ cancel นะฮะ cancel เอ ที เค แล้วก็เอ่อ damage หนึ่ง damage นะครับ ที่เป็น buff effect นะฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าน่าจะเป็นการ cancel เอ่อในส่วนของ เอ ที เค แล้วก็ damage ที่ buff ให้ของศัตรูนะครับ แสดงว่าตัวละครตัวนี้นะฮะ เหมาะกับการ พี วี พี พอสมควรนะฮะ ต่อมานะครับเป็น Stiff Neck นะฮะ Stiff Necked นะครับ ก็คือทำการเพิ่มเอ่อ อี วี เอ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นาน สิบ วินาทีนะครับ ก็คือเพิ่มในส่วนของค่าความหลบหลีกนะฮะ อ่า เป็นตัวละครที่เน้นหลบนะครับ เป็นหลักนะฮะ ต่อมาเป็นเอ่อ Mundane man นะครับผม โอ้โห เอาชื่อตัวเองมาเป็นชื่อ skill เลยเนี่ย เออเมื่อเริ่ม wave นะครับผมสร้างความเสียหาย slow นะครับ นาน สิบ วินาทีนะฮะ แล้วก็ทำการ recover เอช พี สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่จะออกท่าไม้ตายค่อนข้างถี่นะครับ ก็เพราะว่าในในช่วง start wave นะครับ ก็เพิ่มในส่วนของ เอช พี สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะฮะ ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจดีนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับ หาด่านยากมาก <laughs> ก็มาเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะฮะว่าใช้ยังไงนะฮะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องมาดูที่การจัดทีมก่อนนะฮะ ผมจะใช้อันฟานะครับ เป็นตัวแท้งในครั้งนี้นะฮะ อ่า เพราะว่าเป็นป้องกันสีเขียวนะฮะ แล้วก็เป็นเอ่อ Mundane man นะครับ เป็นโจมตีสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือนั้นเดี๋ยวผมจะ ผมไม่มีเชอรี่นะฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะขอใช้ในส่วนของแกมมาแทนแล้วกันนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าผมใช้แกมมาเดี๋ยวความสามารถจะไม่เด่นนะฮะ เดี๋ยวเพราะงั้นเดี๋ยวขอเอาออกก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอาโรสออกนะครับผม อืม ผมจะใช้ใครดีนะ เดี๋ยวนะ ฮิวเขียวผมไม่มีนะครับ เพราะว่าฮิวเขียวนี่คือ อ่า <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นตัวละคร เอส เอส นะฮะ ก็เป็นเชอรี่นะฮะ งั้นผมขอใช้ อ่า รุ่นพี่เชอรี่แล้วกันนะครับ อ่า เพื่อให้แบบเห็นความสามารถที่โดดเด่นขึ้นนะครับ ป่ะ ลุยกันดีกว่านะฮะ
よし、やるか。
私の戦う意味は彼と出会った時に決まったわ。
โอเค มานะฮะ นี่ครับ เริ่มมานะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะฮะ เห็นไหม เปิดมาก็เวฟค่อนข้าง โอ้โห ได้ ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ เยอะมากนะครับ
この程度で死
ทีนี้ก็นี่ฮะ เรา เราจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่า
あなたに。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา อ้าว ท่าไม่ตายนะฮะ กดเลยนะครับ โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวได้กดท่าไม่ตายนะฮะ แม่ นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห แทงจะตาย แทงจะตาย เดี๋ยวขอเพิ่มแทงหน่อย เพิ่มแทงหน่อย เอ้ย support หน่อย support หน่อย support จะตายนะฮะ ปึ๊บมา ปึ๊บมา เห็นไหม แต่สังเกตเลยนะว่า เอ่อ ตัวละครนี้นะฮะ เด่นในเรื่องของความเร็วในการออกไม้ตายนะฮะ ซึ่งเหมาะกับ พี วี พี มากๆเลยนะ ในเมื่อเหมาะขนาดนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะไป พี วี พี ให้ดูนะฮะ
お正月の料理は
อันฟ้าดึง ดึงศัตรูไว้นะฮะ
食べてみる？
จะได้เด่น จะได้ดูให้ ให้ดูแบบว่า เออ มันเด่นจริงนะฮะ เอ้ย <laughs> buff หน่อย buff หน่อย buff หน่อย แหมเจนี่พริ้วเหลือเกิน
この程度で死んでくれ。
นี่ buff เรียบร้อยนะฮะ เห็นไหม จะมีในส่วนของ skill skill หลบนะฮะที่เพิ่มขึ้นมานะฮะเนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัว union นะฮะเห็นไหมแป๊บๆเองนะฮะก็จะปล่อยท่าได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
やりきったな。
เร็วมากๆนะครับแต่โดยรวม stat ในส่วนของ skill เนี่ยก็จะดูไม่ค่อยยังไม่เด่นนะฮะใน ด่านทั่วไปนะครับต้องไปลองใช้ใน เอ่อ พี วี พี นะฮะเอ่อผมก็จะจัดทีมใหม่ให้ดูกันเด่นๆนะฮะก็คือ มีอันฟ้าเขียวนะครับอันฟ้าเขียวนะฮะ อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ อันฟ้าเขียวอ่านี่อันฟ้าเขียวนะฮะเอ่อ Mundane man นะครับผม นี่แล้วก็เอา support ไปด้วยนะฮะ support ที่ผมจะใช้ก็คือคราวนี้จะเป็นแกมมานะฮะเพราะว่าแกมมาเนี่ยมีในส่วนของการเร่ง skill นะฮะจะให้ดูว่าถ้าใช้คู่กับตัวละครอย่างแกมมานะฮะจะทำให้เอ่อความเด่นของตัวละครเพิ่มขึ้นนะฮะ อ่าแต่บางคนไม่มีนะบางคนไม่มีแกมมานะฮะ เพราะงั้นก็ เอ่อ สูตรนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้กับบางคนนะครับแต่ว่าจะให้ดูเฉยๆว่าถ้าเกิดว่ามีเร่ง speed นะฮะมีเร่ง speed ที่เพิ่มขึ้นนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอ ใส่อาวุธก่อนนะครับ อันนี้เป็น third อ่า third คาตาน่านะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ Mundane man ก็ใส่เป็น จริงๆก็ควรใส่เป็น critical นะฮะ หรือว่าโจมตีนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวแท้งนะครับอันนี้ผมก็จะใส่เป็นผ้าคลุมแล้วกันนะฮะ ผ้าคลุมสีเขียวนะตัวนี้นะฮะ เพิ่มหลบนะครับก็ทีมก็จะประมาณนี้นะฮะ อาจจะไม่รอดก็ได้นะฮะ พี วี พี เพราะว่าค่อนข้างเถื่อนนะดู <laughs> มี เอ็น เอส บวกนะฮะแต่จะให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเร็วแค่ไหนนะฮะ
やるわよ。
นี่เอาไปสามตัวพอนะครับโคตรเหยียดหยามศัตรูนะครับผม มันคือการ test ครับ ยังไงเราก็แพ้นะฮะแต่ว่าจะให้ดูว่า มันเร็วแค่ไหนนะฮะ
だけで判断するのはやめておけ。
อืม เปิดมานะครับ ปริ้งเห็นไหมได้แล้วนะฮะ เอส พี นะครับผมนะขึ้นมาขึ้นมาเปิดเปิดได้เลยนะฮะ ทีนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับโอ้แทงแทงผมปลิวไปแล้วครับเรียบร้อยนะฮะ
覚悟してくださいね。
อันนี้มีแกมมานี่นี่มีแกมมาเร่งนะฮะแต่ว่าอีกฝ่ายเขาก็ <laughs> ใช้ skill นะฮะ
甘いわね。
ป้าบเข้าไปนะครับผม เอื้อตายนะฮะ
この結果は予想していなかったわね。
ศัตรูโหดไปนะครับผมด่านโหดไปนิดนึง มีมีง่ายกว่านี้ไหมเนี่ยไม่น่าจะมีง่ายแล้วนะฮะ test ยากอยู่พอสมควรอันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มคนหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่งั้น test ยากเกินไปนะฮะอ่านี่เอาเปรียบด้วยการมีเดลต้าเอ้ยเบต้านะฮะเข้ามานะครับแล้วก็ เอ่อผมก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะ ออโรราใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นทีมสีเขียวนะฮะ อ่า งั้นผมจะใช้เป็นใครดี เอ่อเอาเป็นนิวก็แล้วกัน นี่ แก๊งเถื่อนนะครับ
じゅうさんばんめのナンバーズとして務めさせていただきます。
มา เราเขาเขาโหดขนาดนั้นเราต้องเราต้องเสริมของหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ใส่ธนูไปนะครับ แล้วก็ส่วนนิวก็ใส่เป็นของเพิ่มสีเหลืองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีมีดของนิวนะ อ่างั้นก็เป็นโจมตีสีเหลืองนะฮะ ทีมก็จะประมาณนี้นะครับปะลุยกันลันลุยกันเลยนะฮะ อันนี้น่าจะพอดันได้บ้างนะครับ อืม แต่ฉากที่จิมินะโผล่ในสนามประลองโคตรเท่นะฮะ
シャドウ様の前に立ちふさがる者は
มา
全て排除する。
ทีมอย่างเถื่อน เขาเถื่อน เขาเถื่อนเราต้องเถื่อนด้วยนะฮะเนี่ยเปิดมานะครับผมนี่ เอส พี นะฮะมาแล้วนะฮะ
します。
ในส่วนของตัวแกเอ่อแกมมานะฮะจะเพิ่มทำทำให้ เอส พี เนี่ยเร็วขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมปิด auto นะ จะได้จะได้ดูง่ายขึ้นนะ
抗ってみよ。
ปึ๊บปึ๊บมานะฮะ อ่าปิด auto นะฮะ แทงแทงผมจะกระจุยแล้วนะครับ นี่ครับ เอส พี ฮะเด้งเร็วมากเลยฮะ ผลจากแกมมานะครับทำให้ เอส พี เด้งเร็วนะฮะ มี skill มี skill อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแกมมากดไม้ตายได้นะครับ ก็จะทำให้ skill ค่อนข้างที่จะดีดเร็วกว่านี้นะฮะ อ่าไปนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะปิด auto แล้วนะฮะ แต่ยังออก skill เองอยู่นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะ เอ้ยปิด อ๋อมันปิดไม่ได้นะครับผม เนี่ยปิดไม่ได้นะฮะ
流派が分かれば対応も
นี่แกมมานะครับใช้ skill นะฮะ ไม่รู้ Mundane man ของไอ้ Mundane man ของผมตายหรือยังนะฮะ ยังอยู่นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม skill ค่อนข้างเร็วนะฮะ นี่ถ้าไม่โดนเก็บก่อนนี่ก็คือน่าจะออก skill ได้นะครับ เขาบังคับนะ อันนี้ก็คือบังคับ auto นะฮะ กดอะไรไม่ได้นะครับ
もらった。行きますよ。
แต่ก็จะให้เห็นแล้วก็ว่าว่า skill มันค่อนข้างที่จะเร็วจริงๆนะฮะ
あなたもクリスマスプレゼントです。幸福な一日になりますように。
ปล่อยของ <laughs> มือนี้ผมขอชนะเถิด
という愚行はあなたの血でもって償ってもらいます。
ธนูแห่งการสังหาร
私
เรียบร้อยครับ นี่คือตัว Shadow Face นะฮะ โกงนิดนึง
主様の教えのおかげです。
แต่ก็ให้เห็นแล้วนะครับว่า Mundane man นะฮะ ก็เป็นตัวละครที่ ฆ่าตัว เอส พี ค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Mundane man นะฮะ <laughs> ตอนแรกอ่านผิดเป็นมูดันแมนนะ เออ แต่ก็อันนี้ก็อาจจะอ่านผิดอีกก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็ขออภัยในเรื่องของชื่อนะครับ ไม่มั่นใจว่าอ่านยังไงกันแน่นะครับ อ่า ใครรู้บอกผมทีนะครับผม โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะฮะ โดยความรู้สึกนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวสาย พี วี พี Arena อย่างแน่นอนที่สุดนะฮะ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นนะครับผมก็ ถามว่าหาควรหามาใช้หรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่ต้องทะเยอทะยานขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า skill โดยภาพรวมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเด่นเท่าไหร่นะครับ
明けない夜はありません。長い戦いの夜が明けた時、
อ่าแต่ถ้าอยากได้ Shadow เท่ๆก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
我々もその使命を終えて、
โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด
日の光あふれる日常へと帰っていくのでしょうね。
subscribe นะครับกด ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้เอ่อน่าสนใจนะฮะก็อย่าลืมแชร์ต่อเพื่อให้คนอื่นๆได้เอ่อดูแล้วก็ทำการเอ่อเพื่อพิจารณาในการเปิดตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผม
夜は主様の存在感をより際立たせますね。
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ
月明かりに照らされた横顔は神々しさにあふれています。
ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะงั้นบ๊ายบายครับ
そばにいられるだけでありがたき幸せ。